คอร์ส3วัน5วันจบคอร์สล้างแอร์ได้ซึ่งสร้างรายได้วันเกือบหมื่นเราเลือกทำงานได้เราเลือกรับงานได้แม้แต่ช่วงโควิดที่คนคิดว่ารายได้จะตก
อ่าฮะ
กลับมากขึ้นเกือบ3เท่า
มันอาจจะเป็นอาชีพหลักได้แล้วก็เป็นอาชีพเสริมก็ได้ด้วย
อาชีพเสริมก็ได้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีวันนี้พบกับพวกเราอีกแล้วนะฮะผมกับรายการคนคุยช่างของ Wechillmart นั่นเอง
อันนี้ EP เท่าไหร่แล้วเนี่ย
แหม วันนี้ EP 5ผมจำได้อยู่ EP 5 EP 5
ผมจำได้ EP 5นะไม่ได้คุยกันนานแล้วนะพูดถึงอ่ะ
โอ้โหนาน
หายไปเป็นเดือนเหมือนกัน
เป็นเดือนใช่โอ้โหเยอะเหมือนกันแต่ว่าคลิปอะเห็นที่เราเพิ่งออกไปว่าเราเพิ่งตัด
แต่ก็ออกรัวๆอยู่คลิปก็ต่อเนื่องอยู่
ใช่ใช่ช่วงนี้ก็ได้ข่าวว่าคุณซีโร่นี่ก็โด่งดังอยู่พอสมควร
งานข้างนอกเยอะมาก นะครับ วันนี้มีอะไรจะมาถามผมเนี่ยวันนี้
วันนี้ผมมีอะไรมาถามเป็นสาระความรู้ที่ผมว่าหลายๆคนนะก็อยากจะรู้เหมือนกันนะฮะผมเกี่ยวกับ
หน้าผมมีสาระมากเลย
มี
เอามีนะโอเคโอเค
โหเรามาคุยกับช่างวันนี้จะคุยเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นช่างแอร์ เขาเรียกว่า
ไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะเป็นช่างแอร์นะเนี่ย
ใครอยากเป็นช่างแอร์มาทางนี้มาทางนี้ชื่อ EP เรา
โอ้โห
โอเค
อันนี้หัวข้อเลยใช่ไหม
หัวข้อเลย
ใครอยากเป็นช่างแอร์มาทางนี้
ใช่เรามาพูดเกี่ยวกับว่าสายอาชีพช่างแอร์เนี่ยสิ่งที่เราต้องเตรียมตัวหรือว่าเราอาจจะเป็นเหมือนกับ interview ว่าแนะนำเกี่ยวกับการเป็นช่างแอร์หรือว่าสายอาชีพเกี่ยวกับระบบปรับอากาศหรือระบบความเย็นเนี่ยเราต้องเตรียมตัวหรือว่าเรามีกระบวนการหรือว่าอะไรยังไงบ้างนะครับผมอย่างนี้ก็เลยมานั่งถามคุณซีโร่เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ดีกว่านะครับผม
มีหลายเลเวลนะถ้าดู
ครับผม
ฟังพูดแล้วก็มีหลายเลเวลเป็นโหเยอะมากทั้งแบบออกแนวแบบว่าวิศวกรเลยไหม
อ่า อ่าฮะ
แนวผู้รับเหมาเลยไหมแนวช่างเลยไหมซึ่งแต่ละอันเนี้ยมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันแต่ทุกอันนี่คือสร้างรายได้หมด
อ่าฮะ อ่าฮะ อืม อืม
เอางี้ก่อนเป้าหมายการทำงานคือเงิน
เงินใช่สร้างรายได้หมดก็คือเป็นอีกหนึ่งสายอาชีพที่ผมว่ามันน่าสนใจนะแล้วว่าช่องเราอ่ะทำเกี่ยวกับเรื่องของช่างแอร์อะไรพวกนี้ด้วยเกี่ยวกับระบบปรับอากาศ
<laughs> ถูกไหม สร้างรายได้หมดใช่ใช่ใช่ อือฮึ โอ้ช่างแอร์ในประเทศไทยนี่ก็
ใช่ เลยมาคุยกัน
เยอะนะเยอะพอสมควร
อือฮึ
ซึ่งในกลุ่มแบบช่างแอร์กรุงเทพและปริมณฑลหรือว่าช่างแอร์แบบต่างจังหวัดเงี้ย
ใช่ อืม อ่าฮะ
เยอะมากนะครับ
อืม
ผมออกไปสัมมนาอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ทีละ 300-400คนเหมือนกันของแค่ร้านละร้านนี้ร้านเดียวลูกค้าร้านนี้ร้านเดียวอะไรอย่างเงี้ยเยอะเยอะมากเยอะมากใช่
เยอะ อ่า ค่อนข้างเยอะเลยใช่ไหมคุณซิโร่ใช่ วันนี้ก็เลยจะมานั่งคุยกับคุณซิโร่เรื่องนี้แหละนะผมก็เกี่ยวกับใครอยากเป็นช่างแอร์หรือว่าใครอยากจะสนใจเกี่ยวกับเราอ่ะจะเข้ามาอยู่ในวงการของระบบปรับอากาศหรือระบบความเย็นเนี่ยอย่างแรกผมจะถามคุณซิโร่ว่าถ้าเกิดว่าจะให้แบ่งสายอาชีพที่เขาทำงานเกี่ยวกับพวกระบบพวกเนี้ยถ้าเกิดหลักๆเนี่ยเขาจะมียังไงบ้าง
อือฮึ ได้ ถ้าเอาเงี้ยเอา basic ก่อนก็คือช่างก็คือไม่ว่าจะมี
อ่าฮะ
basic มาจากช่างยนต์ช่างไฟช่างกลอะไรโรงงานอะไรต่างๆอะไรเงี้ยครับ เขาก็สามารถขึ้นมาเป็นช่างแอร์ได้
อืม
โดยการคือมีหลากหลายวิธีมากหนึ่งคือไปอยู่ตามร้านที่เขารับทำพวกนี้อยู่แล้วไหม
อ่า
ไปเป็นลูกน้องเขาก่อน
อ่า
ไปเป็นลูกน้องเขาพอเขาเอ้ยครูพักรักจำอ่ะ
อืม
เริ่มทำได้แล้วออกมาทำเองไหมมาเหมาเองไหมอันนี้อีก step หนึ่ง
ครับ
step ที่สองคือ เริ่มด้วยการเรียนรู้เลยเริ่มด้วยการเรียนคือไปเรียนพวกศูนย์ฝึกวิชาชีพอะศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานอะไรเงี้ยรัฐบาลเราสนับสนุนนะสอนฟรีด้วยนะได้เงินด้วย
อืม อือฮึอือฮึ อา อา
มีบางที่ที่แบบอารมณ์เหมือนจ้างเรียนนะ
อาๆ
อารมณ์นั้นแต่ว่าคือไปเรียนรู้แล้วเราได้วิชาได้ความรู้ด้วยแล้วก็ได้ใบรับรองวิชาชีพเราด้วย
อา อาคือ
เหมือนแบบไปสอบเอาใบอนุญาตด้วยอะไรด้วยในส่วนของสถาบันฝีมือแรงงานก็มีเปิดสอนในหมวดของช่างไฟฟ้าช่างแอร์เหมือนกัน
อา อืมก็คือเราก็สามารถที่จะไปเรียนตามหน่วยงานที่เขา
อ่า ถูกต้องครับ
รองรับให้ได้แล้วเราก็ได้ใบ
ถูกต้อง
certificate
ถูกต้อง
ออกมาทำการได้ปกติเลย
ใช่ครับ อันนี้คือตามของรัฐบาลแล้วเนาะสำหรับคนที่งบน้อย
อาๆๆ
แบบมีเวลาคือเขาเรียนมาเป็นเดือนๆเหมือนกันนะแต่ผมไม่มีข้อมูลเหมือนกันว่าเขาเรียนกันกี่เดือนแต่ก็มีคนรู้จักที่ไปเรียนเหมือนกันนะครับ
อืมๆ อาๆๆๆ อืม
อีกแนวทางหนึ่งคือสำหรับคนที่พอมีทุนทรัพย์
อา
ไปเรียนตามร้านหรือว่าตามที่เขาเปิดสอนมีเป็นเหมือนโรงเรียนเอกชนน่ะ
อา อาๆๆๆ
ไปเรียนแบบคอร์ส3 วัน5 วันจบคอร์สล้างแอร์ได้
อืม
แนวนี้ก็มีเหมือนกันก็เป็นช่างแอร์ได้เหมือนกันอารมณ์นี้ นะครับอันนี้คือในหมวดของช่างแอร์
อืม ของช่างแอร์อา
พอจะกลายเป็นเหมือน ผู้รับเหมาถ้าอยากเป็นผู้รับเหมาก็เริ่มมาจากที่เราทำแอร์เล็กๆเป็นก่อนแล้วก็
อา อา
ออกมาเป็นพัฒนาขึ้นเป็นงานโปรเจกต์งานโครงการที่เป็น10
โอ้
10ตัว10 20ตัวขึ้นไปก็เป็นผู้รับเหมา
อืม
ก็ต้องเพิ่มทักษะในส่วนของการทำประเมินราคาเป็น cost estimate
อืม
เบื้องต้นนะครับว่าเราจะทำยังไงให้ไม่ขาดทุนเอาง่ายๆ
อืม
นะครับซึ่งราคามันไม่ได้ตายตัวหรอกหน้างานแต่ละที่ท่อใกล้ท่อไกลเขาก็ต้องรู้ต้นทุนเขามาเท่าไหร่เขาจะต้องบวกไปกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อือ อืม โอ้โฮค่อนข้างที่จะมีหลายแนวทางอยู่นะ
อ่ะ มีหลายแนวทางคือเริ่มแต่เป็นจะช่างล้างแอร์ตามบ้านไหม
คุณซีโร่ อืม
ล้างแอร์อย่างเดียวลุยล้างแอร์อย่างเดียวช่างติดบางคนก็แบบ รับงานของตามที่ร้านพวกที่เป็นร้านโฮมโปรอะไรอย่างเงี้ยครับที่เขาไปเป็น sub อ่ะคือรับติดรับติดรับติดอย่างเดียวก็มี
อืม อือๆๆ อืม
หลากหลายแนวทางมาก
อืม
อันนี้คือแล้วก็เรื่องของรายได้ถ้าพูดถึงเรื่องของรายได้ที่เป็นช่างทำช่างล้างแอร์ช่างติดตั้งแอร์ทั่วไปก็ปกติ
อาๆอือฮึ
rate ล้างแอร์เดี๋ยวนี้ก็600 700นะ500 ไม่ค่อยมีแล้วนะครับถ้ายิ่งเป็นบริษัทนี่คือ800
อืม
up ในการล้างแอร์แต่ละตัว
อืม
ซึ่งวันหนึ่งเขาล้างได้เป็น6ตัว7ตัวเหมือนกัน
อืม
คือถ้ายิ่งมีทีมที่เข้าขาเข้ามือกันอะวันเป็น10ตัวซึ่งสร้างรายได้วันเกือบหมื่น
ถือว่า
นี่คือวันเดียวนะ
ดีใช่
ยิ่งช่วงหน้าร้อนนี่โทรหาเขาไม่ได้เลยเดือนหน้าได้ไหมพี่อย่างนี้เลย
เออๆ
ใช่ประมาณนั้น
คือมีคิวจองมาตลอด
คิวจองเยอะแล้วก็เขาก็มีหลายโซนไงลูกค้าหลายโซน
ก็คือได้ อาๆๆ
ทุกวันนี้บ้านใครไม่มีแอร์บ้างอะ
อืมอันนี้ใช่
ไม่มี ครับบ้านหนึ่งก็สองตัวขั้นต่ำเลยตัวหนึ่งห้องนอนมีแน่นอนแต่บางบ้านคือสองตัวขั้นต่ำค่าเฉลี่ยใช่
คนไทยด้วย อา อืม เออใช่ค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่รู้สึกว่ามันเป็นของที่มีใช้ทุกด้านอะ
ใช่ บางคนทำงานแบบออฟฟิศอย่างเงี้ยเขาก็มาเป็นช่างแอร์เสาร์อาทิตย์รับแค่ในหมู่บ้านเขาก็เหลือๆแล้ว
อาๆอา อะอันนี้เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ผมว่าน่าสนใจนะเพราะว่ามันอาจจะเป็นอาชีพหลักได้แล้วก็เป็นอาชีพเสริมก็ได้ด้วยอาใช่
ใช่ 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 อาชีพเสริมก็ได้ ใช่บางคนชอบใช้เครื่องมือเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วเหมือนผมเนี้ยผมชอบใช้เครื่องมือการส่วนตัวอยู่แล้วก็มีบ้างเสาร์อาทิตย์แบบมีคนในหมู่บ้านโทรมาหาล้างแอร์อะไรเงี้ยแล้วก็มีเพจ
อา อะฮะ อืม อา
Facebook มีอะไรปกติของช่างทั่วไปนะครับนั่นแหละ
อา อา มันสามารถสร้างรายได้ได้อีกนะตรงส่วนนี้อา
ใช่สร้างรายได้ได้อีกอ่า
โอเคก็สำหรับช่างแอร์นะครับก็อย่างที่คุณซีโร่กล่าวไปก็คือว่าเราสามารถที่จะไป ศึกษาเพิ่มเติมหรือว่าเรียนเพิ่มเติมได้นะครับผม
ก็คือสรุปก็คือศึกษาจากร้านที่เขาทำจริงๆเลยไปกับเขาเลยไปเรียนรู้งานกับเขาเลย
อะฮะอะฮะ อืมๆ อืม
สองไปเรียนตามสถาบันที่เป็นรัฐของรัฐบาล
อืมๆๆ
สามไปเรียนตามเอกชนตามที่เขาเปิดคอร์สสอนต่างๆประมาณนี้
อืมๆๆ ใช
ที่เหลือ่ก็ต้องพัฒนาศักยภาพด้วยตนเอง
อืมอืม
ยังไงเขาเข้าไปอยู่ในวงการนี้ปุ๊บก็จะมีเพื่อนๆพี่ๆช่างแอร์ที่คอยแนะนำคือเขารักกันมากแต่บอกเขาแล้วเขาแนะนำกันว่าแบบนี้ต้องแบบนี้นะน้องแบบนี้ต้องแบบนี้นะ
อืม อืม อา
คุยกันได้ในกลุ่มเลยนะครับไม่มีปัญหาใช่
อืมๆๆ ใช่อีกอย่างถ้าเกิดคุณไปเรียนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอาจจะได้ในเรื่องของ
ใช่ ได้ contact ถูกต้องได้ contact connection เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ
contact connection มา อืมเราก็สามารถที่จะไต่ขึ้นไปจากที่เราเป็นแบบว่าเป็นช่างปกติอาจจะไต่ขึ้น่ไปแบบว่าเป็นผู้รับเหมาก็ได้เหมือนกัน
ใช เป็นงานโครงการเป็นโปรเจกต์อะไรต่างๆนะครับ
ใช่ๆขอแค่ให้เราแบบเออมีแบบ connection หรือว่าเข้าไปอือฮึ
อันนี้พูดถึง แอร์เล็กๆแอร์ตามบ้านแอร์
อือๆๆอาใช่
ตามออฟฟิศสำนักงานอะไรต่างๆ มันก็จะมีแอร์อีกประเภทหนึ่งที่เป็นแอร์งานแอร์ chiller
อืม
ก็คือเป็นงานไซต์โครงการขึ้นไปแอร์ VRV อะไรอย่างเงี้ยถ้า VRV VRF ก็ต้องไปเป็น
อือฮึ
sub ของบริษัทใหญ่ๆไดกินแคเรียมิตซูอะไรก็ว่ากันไป
อาๆๆ อืม
ก็เขาก็มี training ให้กับ subcontract เขาอยู่แล้ว
อืมอือๆๆๆ
ถ้าเราอยากไปเรียนรู้ผมอยากทำที่มัน scope ใหญ่ขึ้น
อะฮะ
ก็พวกนี้เขาก็มี training ให้สำหรับช่างที่แต่ละเบื้องต้นอ่ะเราต้องมี basic จากแอร์ปกติไปก่อนมันจะไวในการเรียนรู้อย่างถ้าเป็นงานพวก
จากแอร์ก่อน
chiller อย่างเงี้ยก็ต้องเป็นแบบคนที่เคยทำพวกท่อไฟท่อปลามาก่อนเขาจะซับเกลียวเป็นอะไรเป็นอะไรเงี้ยเรื่องวาล์วเรื่องอะไรค่อยมาเรียนรู้กันอีกทีนึง
อืม
ประมาณนี้
คือถ้าเกิดว่าคนที่มีพื้นฐานเขาก็จะ
ใช่ใช่คือเบื้องต้นคือต้องเข้าใจระบบเครื่องปรับอากาศมาก่อนว่าแอร์มันทำงานยังไงมีคอยร้อนคอยเย็นอะไรยังไงบ้างนะครับ
อืม โอเคครับ
เพราะแอร์มีหลายประเภทนะ
อา
แอร์มีแอร์บ้านแอร์ออฟฟิศอะไรเงี้ยคือมันเป็นลักษณะเดียวกันเป็นเขาเรียกว่า split type นะครับ
อืม
บางที่ไปเป็นเจอเป็นคอยเย็นแล้วคอยร้อนระบายความร้อนด้วยน้ำ
อือๆๆ
cooling ก็มีที่ไม่ใช้ลมเป่า
อืม อืม
อะไรเงี้ยถ้าไปเจอตามอาคารก็มีหลายลักษณะการทำงานก็ต้องเรียนรู้กันไป
อืม
นะครับ
อืม ก็หลายอย่างครับสำหรับช่างแอร์ก็
อันนี้สำหรับช่างเนาะถ้าสมมติสายวิศวกรอ่ะ
ใช่ อะกำลังจะถามในเรื่องของอันนี้พูดถึงสายช่างไปแล้วสายช่างนี่คือเป็นสายช่างที่เราก็เรียนรู้กันไปแต่ถ้าเกิดว่ามีน้องๆคนไหนหรือว่า
<laughs> สายช่างนะ เอ้ยลืมบอกข้อดี
อาครับผมอาขอข้อดีก่อน
ข้อดีของสายช่างที่เป็นผู้รับเหมาคือหนึ่ง
อาๆๆ
ผมจะหยุดวันไหน <laughs> ผมก็หยุดได้แต่ส่วนใหญ่เขาไม่หยุดกันเสียดายโหคุณหารายได้วันเป็นหมื่นอ่ะ
อา อา เออๆๆๆเออ
คุณจะหยุดไหมวันนี้ใช่ไหมลูกน้องก็ต้องจ่าย คือเราเลือกทำงานได้เราเลือกรับงานได้
อือฮึ
เลือกรับ เจ้านี้เฮ้ยเจ้านี้ลูกค้าจ่ายดีอ่ะจ่ายไวจ่ายตรงเวลาอย่างเงี้ยเราก็ support เขาเรื่อยๆนี่อันนี้ช่างชอบนะครับบางที่เฮ้ยนี่จ่ายเช็ค
อ๋อ อืม
rate นะอะไร rate นะอะไรเงี้ยเราสามารถเลือกได้เราไม่ใช่บริษัทไง
อา
เราเลือกได้แล้วก็เป็นอิสระในการทำงานมากกว่านะครับไม่มีสแกนนิ้วไม่มีอะไรอย่างเงี้ยคือความอิสระของช่างที่เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการเอง
อืม ใช่ แต่ว่าในความอิสระของคุณก็ต้องอยู่ที่
รับความเสี่ยง
รับความเสี่ยงใช่
รับความเสี่ยงในที่ว่าถ้าช่วงนี้หน้าฝนมาละลูกค้าไม่ค่อยล้างแอร์เลย
อา
เขาก็ต้องมีวิธีในการจัดการ
ถูกต้องใช่ไหม
จัดโปรโมชั่นทำอย่างอื่น
เออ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 
อาจจะกลายเปลี่ยนจากงานล้างแอร์เป็นงานซ่อมไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันจริงๆมันมีงานทั้งปีนะ
อ่า อืมอืม
แม้แต่ช่วงโควิดที่คนคิดว่ารายได้จะตก
อ่าฮะ
กลับมากขึ้นเกือบ2 เท่า
อืม
เพราะอะไรเพราะคนอยู่บ้านเยอะ
ใช่
คนอยู่บ้านเยอะแล้วต้องใช้แอร์
ถูกต้องเพราะเมืองไทยเมืองร้อน
เมืองร้อนนะครับงานเยอะกว่าเดิมแทบไม่ได้หยุดเลย
ร้อนมากนะฮะ ใช่ อืม
คิดว่าโควิดจะสบายที่ไหนได้
ถูก
<laughs> นะเออ
เป็นอะไรที่น่าสนใจนะคุณซิโร่เพราะว่าช่วงอากาศเมืองไทยแม่งร้อนขึ้นทุกวันร้อนขึ้นทุกวันอะไรคนก็ใช้เครื่องปรับอากาศเยอะขึ้นแล้วก็
ใช่ใช่ อืม ใช่ ใช่ใช่
ช่างต่างๆแล้วก็มีงานมากขึ้น
ก็บางที บริษัทใหญ่ๆเขาเห็นจังหวะนี้ที่มีโควิดก่อนหน้านี้เนาะที่มีโควิดเขาก็ไหนๆเขาก็
อืม อืม
work from home กันหมดแล้วตึกว่าง
อืม อืม
อาศัยจังหวะนี้ renovate เลย
อืม
อ่ะไม่ต้องเสียเวลา
อืมอืม
นะเพราะยังไงรู้อยู่แล้วว่าประเทศไทยอ่ะเขาต้องกลับมาอีกครั้งทุกคนก็ต้องกลับมาเข้า loop เดิมในการทำงานเหมือนเดิมนะครับเขาใช้จังหวะนั้นในการ
โอ้
renovate ช่างเลยไม่ว่างงานเลย
อืมอืม อืม
นะ
อืมใช่แต่ไม่ว่าอะไรนะทุกสิ่งทุกอย่างลูกค้าเรามีถ้าอยากได้พวกลูกค้าประจำหรือว่าลูกค้าที่อยู่ก็อยู่ที่การ service ของเราservice mind สำคัญคุณซิโร่ย้ำเรื่องนี้หลายๆรอบหลายๆคลิปนะฮะเกี่ยวเรื่องของ
ใช่ อือฮึ
service mind ของเราถูกไหมฮะอืม
ครับ ไม่ใช่ว่าไปติดแล้วหายเลยไม่ใช่ก็
อืมใช่
พี่ผมเข้าไปแก้แล้วมีการติดตามบ้างว่าพี่ผมเข้าไปแก้แล้วเย็นดีไหมครับ
อืม อืมอืมอืม
บางทีก็ เย็นดีมากเลยน้องเราก็แคปตรงเนี้ยไปรีวิวต่อได้เห็นปะ
อ่า
เออคือเป็นการ follow up ลูกค้าต่อเป็นการ
อืมอืมอืม
follow ลูกค้าต่อว่าเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เราเข้าไปทำเข้าไปซ่อมให้บ้างแล้วอะไรเงี้ย
ถูกต้อง อ่า อ่าโอเค
มีหลายหลายแบบหลาย
หลาย
skill มากที่จะทำยังไงให้ลูกค้าติดเรา
อ่าโอเคเคล็ดลงเคล็ดลับอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะโอเค
<laughs> อ่า ประมาณว่าถ้าอยากเป็นวิศวกร
อ่า
ในงานของเครื่องปรับอากาศเอาโดยแบบเจาะจงเลยถูกไหม
อืม
ภาระหน้าที่ในส่วนของหน้าที่วิศวกรนะครับก็ มันมีหลายแบบอะสมมติหน้าที่ของดีไซเนอร์ก็คือเป็นฝ่ายออกแบบเขาก็ต้องรับผิดชอบว่าในสิ่งที่เขาออกแบบไปแล้วอะมันต้องใช้งานได้ด้วยนะไม่ใช่ว่าอุ้ยออกแบบนี้สวยเลย
อืม
สถาปัตย์ออกแบบมาเพื่อให้เข้ากับสถาปัตย์ได้สวยเลยแต่ใช้งานไม่ได้แอร์ไม่เย็น
อืม
คุณก็ต้องรับผิดชอบในส่วนนี้
อืมอืม
นะครับในสิ่งที่คุณเซ็นไปในแบบนั้นเรื่องของรายได้ใช่ไหมรายได้จริงๆ
ครับผมแอบถามแอบถาม
เด็กจบใหม่ณปัจจุบันที่เป็น
ครับผม
engineer ไม่ว่าสาขาไหนนะ
อืม
ก็เริ่มที่อยู่ประมาณ 18-20K ในกรุงเทพ
อืม